สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับผม เพชรเด็กชายคุณจางศรีครับ หัวข้อข่าวในวันนี้จำกัดอัตราความเร็วรถไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนทุกสายในเขตกรุงเทพมหานครครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ กับการจำกัดความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกเว้น 13 เส้นทางครับ มีผลตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไป กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ดำเนินการรณรงค์และกวดขันวินัยการจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ โดยยกเว้นถนนทั้งหมด 13 ถนนดังต่อไปนี้นะครับ วิภาวดีรังสิต บรมราชชนนี บางนาตราด กัลปพฤกษ์ ศรีนครินทร์ ร่มเกล้า พหลโยธิน สุวินทวงศ์ รามอินทรา แจ้งวัฒนะ ราชพฤกษ์ พระรามที่ 3 ศรีนครินทร์ ร่มเกล้าตัดใหม่ครับ ก็หยุดยาวปีใหม่นะครับ ขอให้ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังนะครับ ดื่มไม่ขับจะได้ลดอุบัติเหตุ จบข่าว ผมเพชรเด็กชายคุณจางศรีรายงานครับ สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ